สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงจักรพรรดินะครับ หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับพิมพ์ นะครับพุทธเจ้าองค์ปฐมนะครับทรงเครื่องจักรพรรดิปางเปิดโลกนะครับ พุทธเจ้าองค์ปฐมนะครับก็คือองค์แรกของ ในศาสนาพุทธของพุทธศาสนาเนี่ยนะของเรามีมานานแล้วนะครับผม พุทธเจ้าองค์แรกนะครับท่านทรงพระนามว่า พระพุทธทศพลนะครับสิกขีที่หนึ่งเนื่องจากมีพุทธเจ้า มันเกิดมามากมายนะครับพระพุทธเจ้าของเรานะพระสมณโคดมท่านก็บอกว่ามากกว่าเมล็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่เยอะมากฉะนั้นชื่อท่านจะซ้ำ นะครับซ้ำกัน นะครับ ฉะนั้นพระองค์แรกท่านก็เลยมีชื่อว่า นะครับพระพุทธ สิกขีทศพลที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่ไม่ซ้ำกับพระเจ้าองค์อื่นนะครับท่านเป็นพุทธเจ้าองค์แรกนะครับที่บังเกิดมาไม่มีใคร สอนพุทธไม่มีพระเจ้าองค์ไหนสอนท่านก็ บำเพ็ญเพียรใช้เวลานานมากนะครับนานมาก นะครับ กว่าจะบรรลุธรรมนะครับ และท่านก็ออกบทเวไนยสัตว์นะครับ พระเจ้าองค์ปฐมเนี่ยนะครับพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านบรรลุธรรมนะครับ นะครับหลายท่านท่านได้กล่าวถึงอย่างเช่น นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับ พวกนี้มันเป็นอจินไตยนะแล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อนะฮะอันนี้ ถ้าเชื่อก็เชื่อถ้าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแต่ผมเชื่อนะอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็พูดเอาไว้ท่านก็กล่าวนะครับท่านใช้มโนมยิทธิ นะครับ ถอดอธิสมาการนะครับขึ้นไปบนนิพพานนะครับก็ไปเจอพระเจ้าองค์ปฐมซึ่งตอนแรกท่านไปก็ก็งง มีพระเจ้าเยอะแยะเลยนะครับยืนพนมมือท่านก็บอกเอ๊ะพระเจ้าท่านไม่เคยกราบใครแล้วก็ ท่านก็ โน้มโน้มตัวลงนะครับพระเจ้าของเรานะครับก็ไม่เคยโน้มตัวลงนะครับเวลาไปที่ ที่ไหนที่มันต่ำนะครับตรงนั้นก็จะขยายไปโดยอัตโนมัติเองนะครับจากเตี้ยก็จะกลายเป็นสูงอะไรประมาณนั้น นะครับผมเชื่อนะเชื่อที่ ครูบาอาจารย์ เชื่อที่หลวงพ่อฤาษีดำบอก เชื่อที่หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะท่านสอนนะครับหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะท่านก็พูดถึงพระเจ้าปฐมนะครับ บอกว่าหลวงปู่ดูนะครับทำให้เห็นนะฮะ นะครับส่วนใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เป็นอาจินไตยเป็นเรื่องส่วนบุคคล ครับ พุทธเจ้าองค์ปฐมนะครับ ปางเปิดโลกเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมศึกษามา ตอนนี้เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเข้าใจ เป็นพุทธธรรมเนียมนะฮะ พุทธเจ้าที่เกิดมาใน นะครับ มันเกิดมาในโลกของเราเนี่ย ท่านก็จะปฏิบัติตามพุทธธรรมเนียมตั้งแต่แรกเลยนะครับ อย่างพุทธเจ้าองค์ปฐมท่านก็ทรงโปรดพระพุทธมารดานะครับ ก่อนแล้วท่านก็เสด็จลงมานะครับ จากสวรรค์เปิดโลกให้เห็นกันนะครับ ทั้งสามโลกนะครับ สวรรค์นรกแล้วก็โลกมนุษย์ นะครับ พุทธเจ้าของเราพระพุทธสัมมาโคดมเหมือนกันก็ขึ้นไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์นะครับ แล้วท่านก็ลงมานะครับ ไปอยู่ในช่วงพรรษา ก็เลยเกิดประเพณีเข้าพรรษาขึ้นมานะครับ ผมหลังจากนั้นก็เสด็จกลับลงมานะครับ เกิดเป็นพุทธเจ้าปางเปิดโลกนั่นเอง นะครับ แต่องค์นี้เป็นพระเจ้าองค์ปฐมนะครับ แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็บอกว่านะครับ การสร้างพระเจ้าองค์ปฐมเนี่ย นะครับ ท่านยม นะครับ ท่านยมนะ ท่านก็จดบัญชีทองคำเลยนะครับ ใครที่สร้างพระเจ้าองค์ปฐม ใครที่ภาวนาถึงพระเจ้าองค์ปฐมนะครับ จะถูกไว้จดบัญชีทองคำ พระเจ้าเอ่อพระผงจักรพรรดิองค์นี้นะครับ ก็สร้างจาก นะครับ ดินขาวนะฮะ แล้วก็ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ นะครับ ผงของหลวงตาของหลวงปู่ดู่วัดสะแก น้ำมนต์หลวงปู่ดู่ พระผงกุกเก่าต่างๆ หลวงตาม้าเวลาท่านเมื่อก่อนไปท่านที่ไหนเนี่ย ท่านไปสวดมนต์เยอะนะ แต่ตอนหลังที่ฟังดูท่านก็ไม่ค่อยไม่ไหวแล้วนะครับ ท่านก็ไม่ค่อยจะไปไหนแล้ว ล่าสุดที่ผมฟังคำบรรยายของหลวงตาม้าอยู่นะฮะ ท่านก็บอกว่าคงคง คงจะไม่ไหว เพราะว่าท่านเดินทางแล้วปรากฏว่าถ้าเดินทางไกลแล้วมันมีผลต่อเรื่องการขับถ่ายประมาณนั้นนะครับ ตอนที่ผมฟังแวบๆ ท่านก็บอกไม่ไหว จะเดินทางต่อไปจะไม่ไกลแล้วนะครับ ผมว่าเนื่องจากสูงวัยนะฮะ เมื่อก่อนท่านเดินทางเพียบเลยนะครับ บอกว่าเปลี่ยนรถปีละครั้ง ปีละคัน เวลาท่านไปสวดมนต์ที่ไหนบางทีได้มวลสารดีๆ นะครับ พระผงกุกเก่าอะไรท่านก็เก็บ เก็บกลับมาเยอะ นะครับ แล้วก็มาสร้างเป็นพระเนี่ยครับ นะครับ พระท่านก็เริ่มมี พลัง นะพูดกันตรงๆก็พูดกันแบบนักเล่นพระมีพลังมี คุณสมบัติในเรื่องของพลังงานนะครับ ที่สามารถช่วย ในเรื่องของ เอ่อเรื่องของโชคลาภ นะครับ ป้องกันภัยให้โชคลาภเป็นอย่างสูงนะครับ ต่อไปผมว่าจะมีราคาแพงนะครับ ท่านบอกว่าสร้างมาสิบล้านองค์ ผมว่าน้อยไปนะฮะ เพราะประชาชนคน ของคนไทยคนสมมุติคนละองค์นะครับ บูชาคนละองค์ คนไทยเข้าไปเจ็ดสิบล้านแล้วก็ยังไม่พอยังขาดนะฮะ แต่หลวงตานะบอกว่าท่านทำเยอะนะทำเยอะสิบล้านองค์ ตั้งแต่ ตั้งแต่ออกจาก วัดสแก นะครับลาหลวงปู่ดู่มาแล้วก็มาที่วัดถ้ำเมืองนะ ก็เป็นเรื่องแปลกนะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่แบบก็อย่างที่บอกใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็มันก็ยากที่จะเชื่อ นะครับหลวงตาม้าท่านก็ ไปเท่าที่ผมฟังท่านเล่านะก็ไปท่านก็ นั่งรถบัสจากกรุงเทพแล้วมาลงแล้วมาเจอท่านก็คุยคุยกับคนนั้นคนนี้เขาก็บอกว่าเออเนี่ยไปวัดถ้ำเมืองนะ ท่านก็เออฟังดูท่านก็ไปพอไปถึงก็ปรากฏว่าถ้ำเนี่ยสะอาดเหมือนกับ เตรียมการมาเรียบร้อยแล้วเหมือนก็มีคนอยู่แต่จริงเป็นถ้ำร้างนะไม่มีคนอยู่นะเมื่อก่อนก่อนที่หลวงตาม้าจะไปไม่มีใครอยู่ แต่ก็จะมีพวก พระธุดงค์พวกฤาษีเคยบำเพ็ญเพียรท่านนั้นอยู่ เรื่อยๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันร้างคนอ่ะ ตอนที่ฟังท่านเล่านะ แล้วก็เสร็จแล้วท่านก็อยู่ตรงนั้นจนกระทั่งอยู่มาเรื่อยๆเลยจนกระทั่ง ตอนหลังนะครับหลวงปู่ดู่ก็ให้ลูกศิษย์มาหาท่านที่นั่นแล้วก็เอาพระบูชามาให้มาเอาพระมาถวายหลายรายการมันก็เป็นเรื่องแปลก นะครับคิดดูนะตามหลักคนทั่วไปธรรมดาเนี่ยหลวงปู่ดู่ท่านจะทราบได้ยังไงหลวงตาม้าท่านอยู่ตรงไหน นะครับเพราะไม่มีใครส่งข่าวไม่มีใครโทรศัพท์ท่านก็มาอยู่ที่ถ้ำนั่นน่ะนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องแปลกอย่างที่ผู้บอกนะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ นะครับเป็นความมหัศจรรย์นะครับ แล้วแต่ใครจะเชื่อแต่ผมเชื่อนะ ตรงนี้พระธรรมธาตุเสด็จเยอะเดี๋ยวผมผมซูมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม ตามพระพักตร์ เนี่ยของสมเด็จองค์ปฐมเนี่ย เป็นผลึก หกเหลี่ยมเลยนะครับผมผมชอบผลึกลักษณะนี้นะเป็น บางทีพระธรรมธาตุของหลวงหลวงตาม้าเนี่ยเป็นเกล็ดก็มีเป็นผลึกหกเหลี่ยมเนี่ยผมชอบแบบเป็นหกเหลี่ยม เป็นความมหัศจรรย์นะครับนี่ ไม่ได้เกิดทุกองค์นะแต่ผมคัดมาให้เนี่ย เห็นนะครับแวบๆคัดมาให้ลูกค้า นะครับ มาบริการลูกค้าเลยนะครับ ส่วนองค์ไหนผมได้มายังไม่ได้ ไม่มีพระธรรมธาตุผมเก็บนะเก็บ ใส่กล่องใส่ลังไว้ผมเชื่อนะคนว่าจะต้องแพง แต่หลวงหลวงตาม้าท่านไม่เคยบอกจะแพงนะแต่ท่านบอกท่านทำถวายเป็นพุทธพุทธบูชา นี่ตรงนี้เห็นไหมตรงซอกนี่เพียบเลย อย่างที่บอกนะเป็นเรื่องมหัศจรรย์ไม่ได้ไม่ได้พระธรรมธาตุเสด็จทุกองค์บางองค์ก็เสด็จบางองค์ก็ไม่เสด็จ เนี่ยมีแบบมีแบบไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแต่หลวงปู่ดูบอกว่าเป็นพูดพระเจ้าคือพลังงานพระเจ้าที่ท่านทิ้งเอาไว้ แต่หลวงตาหลวงตาท่านถ่อมตัวตลอดนะหลวงตาท่านบอกอ๋อเนื่องจากท่านใช้ผงเก่าของหลวงปู่ดูนี่ครับตรงนี้เพียบเลยนะ ก็เลยมีพระธรรมธาตุเสด็จ นี่เป็นด้านหลังนะ นะ <coughs> นี่ก็จะบอกกันแต่ถ้าเป็นหลวงปู่ดู่ต้องบอกเป็นพุทธเจ้าคือพลังงานพระเจ้าในอดีตที่ท่านทิ้งเอาไว้ท่านไม่ได้เอาไปด้วยนะหลวงตาม้าบอก ท่านทิ้งไว้หมดแหละแต่เข้านิพพานเราไม่ต้องเอาอะไรไปเลยนะ ไม่ต้องเอาไปนะ แต่ก็เลยทิ้งพลังงานไว้แล้วก็ มาเกิดในรูปลักษณ์ของ เนี่ย พระธรรมธาตุอะไรต่างๆซึ่งผมเล่นพระมันเนี่ยมี มีเกจิอยู่สองสามรูปมาที่มีพระธรรมธาตุเสด็จเนี่ยมีพระธรรมธาตุมีของหลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอยองค์หนึ่งนะครับพวกรูปหล่อ ลอยองค์ท่านก็มีพระธรรมธาตุเสด็จแต่เป็นเม็ดสีแดงๆซึ่งก็ผิดปกติมันเป็นไปไม่ได้มันเล็กๆนะครับ แล้วก็มีของหลวงปู่ไข่วัดลำนาวเป็น หลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ไข่ก็มีพระธรรมธาตุเสด็จ และอีกองค์ก็คือหลวงปู่ทวดของเซินเจิ้นที่เครื่องบินตกนะนั่นก็มีพระธรรมธาตุเสด็จ นี่ แต่ของหลวงตาม้าสะสมไปเยอะพระธรรมธาตุเสด็จเพียบ องค์ก่อนเพิ่งโพสต์ ลง YouTube แป๊บหนึ่งก็มีท่านลูกค้าเช่าไปแล้วนะบูชาไปก็เลยทำคลิปใหม่ อย่างนั้นเพิ่งเพิ่งตัดคลิปไม่นานมานะครับแล้วก็เลยตัดอีกรอบนี่ อย่างที่บอกนะ คนของเราชอบนะฮะชอบ ชอบเรื่องของวัตถุมงคล ก็เลยนั่น นะครับเลยก็เลยสะสม นี่นะเห็นนะ ก็เอาไว้ นะครับกรรมแล้วก็ภาวนาคาถาจักรพรรดินะครับ เอาไว้เอาไว้สวดภาวนาคาถาจักรพรรดินะครับนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหสัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวลังคันตังสีวรีจมหาเถรังอหังวันทามิสุกโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิ สัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะครับ คาถาจักรพรรดิเนี่ยหลวงหลวงตามานะครับท่านได้มาจากหลวงปู่ดู่ก็คือคาถาบท นะครับบูชาคุณพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ เมื่อก่อนหลวงปู่ดู่ท่านจะสอน ภาวนาไตรสรณคมนะครับพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะครับแต่หลวงตาท่านไปคุยบอกท่านอยากได้คาถาเสกแล้วมีฤทธิ์ นะครับหลวงปู่ดู่บอกเอานี่สิบทสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าก็คือคาถาจักรพรรดิที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้นะฮะ ซึ่ง ปรากฏว่าเอาไปใช้ได้ผลดีกันเยอะนะครับเกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์กันเพียบเลยนะครับ เอาไปภาวนาอย่างเช่นพวกกลุ่มอจินไตยภาวนาทีเห็น พลังงานต่างๆในพระออกมานะครับ ฉะนั้นคาถานี้ไม่ธรรมดาที่หลวงตาบอกนะครับก็คือเป็นคาถาที่เรียกทรัพย์นะครับเสกภาวนาสวดภาวนามากก็จะมี ทรัพย์สินเข้ามานะครับ แล้วแต่เชื่อนะใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ตามใจ แต่ผมเชื่ออย่างนี้นะฮะ นะครับ แต่ผมชอบเล่นพระอยู่แล้วล่ะ ก็ชอบพวกวัตถุมงคลนะครับ นะครับ อย่างต่ำๆก็จำเป็นพุทธานุสติได้นะครับ อย่างมีเรื่องในอดีตนะครับ ที่มีพราหมณ์ นะครับ ลูกพราหมณ์คนหนึ่งนะครับ ไม่เคยทำบุญเลยนะ ก่อนจะตายคิดถึงพุทธเจ้า อยากพุทธเจ้ามารักษา สุดท้ายก็เสียชีวิตไปก็ขึ้นสวรรค์นะครับ ไปอยู่บนสวรรค์นะครับ โดยไม่เคยทำบุญเลย แค่นึกถึงพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นะครับ เป็นพุทธานุสตินั่นเอง นะครับ ฉะนั้น เราก็เลยเชื่อตามนี้มาเรื่อยนะครับ ว่าเราเราเราคิดถึงพุทธเจ้านะครับ เราก็จะได้ ไปสู่ภพภูมิที่ดี โอเคนะครับ รายการนี้นะครับ ท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ